หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ครับ การเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและสังคมโลกครับ วันนี้ครับเรายังอยู่ในเรื่องของการมีส่วนร่วม และสนับสนุนให้ผู้อื่นนั้นปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีครับ ฉะนั้นตัวชี้วัดการเรียนรู้ในวันนี้ครับ ปฏิบัติตนและมีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้ผู้อื่น ประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและสังคมโลกต่อไป แน่นอนวันนี้ครับเรามาดูครับว่าจะเป็นพลเมืองที่ดีได้ ต้องประพฤติตัวอย่างไร และจะสนับสนุนให้ผู้อื่นเป็นพลเมืองที่ดีได้อย่างไรบ้าง ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะเป็นนักเรียน ในอนาคตเป็นสามีเป็นภรรยาก็ว่ากันไปนะครับ เป็นบุตรเป็นอะไรต่างๆถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีในครอบครัวก่อนละกัน แน่นอนในอนาคตครับ นักเรียนก็ต้องมีครอบครัว ฉะนั้นในเรื่องของการปฏิบัติตนระหว่าง บิดามารดานะครับ ก็ต้องมีในเรื่องของการปฏิบัติตนต่อบุตรนั่นเองหน้าที่หลักๆของบิดามารดามีอะไรบ้าง แน่นอนครับ ดูแลไม่ให้ประพฤติชั่ว คอยแนะนำ คอยอบรมสั่งสอนให้กระทำแต่ความดี สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี นักเรียนก็อาจจะถูกเขาเรียกว่าเคยผ่านการอบรมสั่งสอนจากคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองมา ในอนาคตนักเรียนเป็นบิดามารดานะครับ มีครอบครัว ก็ต้องมีการ ทำสิ่งที่เรียกว่าต่างๆ เหล่านี้ เช่นเดียวกับที่ผู้ปกครองเคยทำกับนักเรียนอีกทั้งให้การศึกษาเล่าเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงมหาวิทยาลัยเลย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ชีวิตนอกโรงเรียนนะครับ นอกเหนือจากเงินที่ผู้ปกครองจะให้มาเป็นค่าครองชีพของนักเรียนแล้ว สิ่งที่สำคัญคือนักเรียนได้เรียนรู้จากผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านที่คอยขัดเกลานะครับ ให้นักเรียนได้เป็นคนดีนั่นเอง อันนี้คือหน้าที่หลักๆของบิดามารดา ต่อบุตรครับ การอบรมสั่งสอน การเลี้ยงดูต่างๆ ให้ความรักแล้วก็ความอบอุ่นนั่นเอง อย่างที่2ครับ เมื่อกี้เป็นเรื่องของ บิดามารดาต่อบุตรแล้ว คราวนี้มาดูบุตรต่อบิดามารดาบ้างครับ ครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยเป็นแบบนี้แน่นอนในเรื่องของการแสดงความกตัญญูกตเวทีประพฤติตนเป็นคนดี สิ่งที่สำคัญคือพยายามช่วยงานนะครับ กิจธุระต่างๆที่ผู้ปกครองภาระงานต่างๆที่ผู้ปกครองมอบหมายให้ หรือไปช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองด้วยก็จะดีมากเลยครับ อันนี้คือหน้าที่ของบุตรที่มีต่อบิดามารดานะครับ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการปฏิบัติตนระหว่างสามีภรรยาในอนาคตต้องมีครอบครัวถูกไหมครับ สิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของการสร้างรากฐานให้แก่ครอบครัว ในเมื่อเราเป็นสามีภรรยากัน ในเมื่อเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็ต้องมีในเรื่องของการยกย่องให้เกียรติกันครับ เกียรติกันและกัน ประมาณว่าในยุคสมัยนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีถูกไหมโอ้โหสมาร์ทโฟนถูกไหมครับแอบไปส่องใครไปกดไลค์ใครแอบคุยอะไรกับใครหรือเปล่าก็ควรที่จะให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเหตุผลเข้าใจกันและกัน สิ่งที่สำคัญคือในเรื่องของการเป็นสามีภรรยานะครับ ก็ต้องมีการร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับ มีทุกข์ก็ต้องช่วยกันในเรื่องของบรรเทาทุกข์ มีความสุขก็ต้องมีความสุขร่วมกัน อันนี้คือสิ่งสำคัญครับสำหรับสามีภรรยาสร้างรากฐานยกย่องให้เกียรติกัน มีเหตุผลแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนั่นเองครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการเป็นพลเมืองดีในโรงเรียนบ้างครับ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนระหว่างครูและก็ลูกศิษย์นั่นเอง การปฏิบัติตนของครูครับแน่นอนครับต้องมอบความรู้ต้องสอนนักเรียนด้วยความเมตตา ไม่ใช่ว่าสอนด้วยอารมณ์นะครับ สอนด้วยความโกรธ สอนด้วยความที่เรียกว่าเป็นไม่เป็นกลางนะครับ บางห้องสอนอีกแบบนี้บางห้องไม่อยากสอนอะไรแบบนี้ไม่ได้ครับ ต้องสอนนักเรียนด้วยความเมตตา ต้องสอนวิชาให้ความรู้และความเข้าใจครับ แล้วก็ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ครับ สิ่งที่สำคัญครับนักเรียนทุกคนอาจจะชื่นชอบในเรื่องของการยกย่องชมเชยครับลูกศิษย์ในเรื่องของการทำความดี แล้วก็การให้กำลังใจนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็คือเป็นเรื่องของการปฏิบัติของครูที่มีต่อลูกศิษย์ครับ ศิษย์ล่ะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างต่อระหว่างคุณครูครับ หน้าที่ของลูกศิษย์แน่นอนครับคุณครูทุกท่านต้องการได้เพียงอย่างเดียวคือในเรื่องของการที่นักเรียนตั้งใจเรียนครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่กตัญญูกตเวทีต่อคุณครู อ่อนน้อมถ่อมตนครับ แล้วก็ไม่ผูกใจเจ็บตรงนี้ครับสำคัญมากเลยนักเรียนมัก บางคนอาจจะเป็นนะในเรื่องของการที่เมื่อถูกครูตำหนินะครับหรือครูตักเตือน นักเรียนจะรู้สึกว่า โมโห โกรธจำฝังใจนะครับ แต่อย่าลืมนะครับคุณครูทุกท่านสิ่งที่คุณครูทำไปทำให้นักเรียนโกรธเคืองอะไรต่างๆ คุณครูไม่ได้อยากให้นักเรียนโกรธเคือง คุณครูต้องการพัฒนาให้นักเรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่ง สิ่งไหนดี สิ่งไหนที่คุณครูเห็นว่าควรที่จะปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้นักเรียนให้ดีขึ้นยิ่งกว่าได้ดีกว่านี้ครับ คุณครูก็พยายามที่จะเรียกว่าคอยตักเตือนนักเรียน ฉะนั้นไม่ควรที่จะผูกใจเจ็บ หรือไปคิดมากคิดโกรธครูอะไรเงี้ยก็ไม่ควรเลยนะครับ อันนี้คือในเรื่องของการที่ศิษย์จะปฏิบัติตนระหว่างคุณครูนั่นเอง ต่อครูครับ ต่อไปครับการปฏิบัติตนระหว่างเพื่อนกันบ้าง โอ้โห เพื่อนเนี่ยครับ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการเป็นพลเมืองในโรงเรียนเนี่ยเริ่มที่ตัวเราถูกไหมฉะนั้นเพื่อนเนี่ยมีอิทธิพลเป็นอย่างมากเลย เป็นเพื่อนกันครับก็ต้องมีความรักใคร่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลกัน แล้วก็มีน้ำใจเผื่อแผ่แบ่งปันกัน ซื่อสัตย์จริงใจต่อกันพูดดีต่อกันใช่ไหมครับแล้วก็ในเรื่องของคอยตักเตือนกัน เรื่องอะไรที่ไม่ดีครับต้องคอยตักเตือนกันครับในฐานะที่เราเป็นพลเมืองที่ดี ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ไม่ดีก็ชักชวนกันทำเช่นอย่างบอกว่า ไม่ต้องทำการบ้านส่งไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ทำด้วย เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ก็ไม่สมควรนะครับ ก็คอยตักเตือนกัน คอยบอกว่าไม่ทำการบ้านทำซะสิจะได้มีคะแนนเนี่ยก็ต้องคอยตักเตือนกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันต้องเป็นในทางที่ดีนะ แต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนไม่ทำการบ้าน เอาหูไปลอกสิอะไรแบบนี้ก็ไม่สมควรเหมือนกันครับ อันนี้ก็ควรเป็นการปฏิบัติตนระหว่างเพื่อนครับ รักใคร่การช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ มีน้ำใจแบ่งปันการซื่อสัตย์จริงใจทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้วก็คอยตักเตือนกันนั่นเอง ต่อไปการเป็นพลเมืองดีในท้องถิ่นครับในท้องถิ่นของนักเรียนนะครับในเขตในชุมชนต่างๆ ก็มีหน้าที่ต่างๆ เหล่านี้ในการที่จะเป็นพลเมืองที่ดีเบื้องต้นครับติดตามดูแลตรวจสอบการให้บริการของหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชนที่ดูแลในเรื่องของท้องถิ่นของนักเรียน ร่วมมือป้องกันอาชญากรรมที่อาจจะเกิดในท้องถิ่นครับ ร่วมมือป้องกันหมายความว่าไม่ได้ตนเองนั้นเขาเรียกว่า ไปพิทักษ์สันติราษฎร์หรือว่าไปลงมืออย่างเช่น กำลังเห็นคนร้ายกำลังจะส่งยากันเงี้ยก็ไปกระโดดเข้าห้ามก็ไม่ควรแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆแล้วกันนะครับ รักษาความสะอาดพัฒนาชุมชน แล้วก็มีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาการใช้ทรัพยากรของชุมชนครับก็พัฒนาไปสู่ในเรื่องของการพัฒนาอย่างสมดุลแล้วก็อย่างยั่งยืน ก็รักชุมชนให้เหมือนกับรักบ้านตัวเอง รักษาความสะอาดนะครับต่างๆ อันนี้คือการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีในท้องถิ่นครับ สิ่งสุดท้ายครับการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ แน่นอนครับสถาบันเนี่ยสำคัญมากชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถูกไหมนะครับ ก็การเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติก็คือไม่ควรที่จะเผยแพร่ข่าวนะครับที่เป็นการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นหรือเผยแพร่ข่าวที่มันไม่เป็นความจริงนะครับดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดำรงชีวิตแต่เพียงพอดีพอเพียงพอเหมาะก็น่าจะโอเคแล้วครับในเรื่องของการเป็นพลเมืองดีไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเองนะครับแล้วก็ไม่รวมตัวกันในทางที่ไม่ดีครับก่อความสงบไม่เรียบร้อยอะไรต่างๆ แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับก็ต้องรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ผ่านมาครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการปฏิบัติตนในด้านต่างๆที่จะมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ผลักดันเสนอแนะแนวทางนะครับช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้เป็นพลเมืองที่ดีได้ในด้านต่างๆหวังว่าเรียนวันนี้ครับนักเรียนจะพอได้ทราบแนวทางในการปฏิบัติตนซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนนั้นรู้อยู่แล้วครับว่าตนเองมีหน้าที่ทำอะไรจะปฏิบัติตนอย่างไรให้เป็นคนดีสำหรับเนื้อหาในวันนี้ครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับหากมีข้อสงสัยประการใดนะครับติดต่อสอบถามครูได้เลยนะครับหากครูพูดเร็วไปมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัย มาณในที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกันแล้วกันครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ